เราก็เลยจำเป็นต้องเอาคนท้องแก่เนี่ยนะฮะ
ออกมาก่อนอืม
ขึ้นเจ็ตสกีมาก็ประคองฝ่าน้ำเชี่ยวไป
อืม
เสียวมากถามเขาเล่นๆว่าจะตั้งชื่ออะไรเขาบอกตั้งชื่อว่าน้องเจ็ตสกี
ค่ะ
จะคลอดวันที่1นี้แล้วจ้ะ
ก็ เหนื่อยแล้วก็
ค่ะ
หนัก
อืม
หนักมาก คนที่นั่นนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตอนที่กลับมาขนาดกลับมาเนี่ยฝนไล่ตามหลังมาเลยอ่ะ
อา
ก็อีกวันหนึ่งแจ้งมาว่าน้ำท่วมหนักกว่าเดิม
ค่ะ
วันนี้แหละวันนี้หนักกว่าเดิมมากก็คือจากการลงพื้นที่นะฮะไป
อืม
ที่จังหวัดลพบุรีเราก็ไป มาหลายตำบลแล้วก็ปรากฏว่าวันแรกไปถึงก็ลงไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
น้ำเชี่ยว
อืม
นะฮะก็แล้วก็มืดด้วยอันตรายนะฮะไฟฟ้าก็ยังไม่ได้ตัดหลายที่ก็รอนอนรออีกวันหนึ่งเช้ามาวางแผนใหม่ปรากฏว่าที่ตำบลวัง
ค่ะ
โคกสำโรง อำเภอโคกสำโรงนะฮะที่
ค่ะ
เนี่ยปรากฏว่าแจ้งมาว่าที่นั่นมันเป็นแอ่งน้ำเลย
อืม
น้ำจากทุกตำบลเนี่ยมันจะไหลไปรวมกันที่แอ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปที่โคกสำโรง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่วัง วัดวังจันทร์ ไปแถววัง
อา ค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยเราจะเข้าไปที่หมู่บ้านวังจันทร์เพราะว่าน้ำมันจากถนนที่เห็นเลยว่ามันกำลังไหลไปที่นั่น
ค่ะ
เข้าไปในถนนซึ่งเป็นเส้นเดียวที่จะเข้าไปในตำบลวังจันทร์ได้ปรากฏว่า ถนนขาดต่อหน้าเลยพื้นถนนนี่ค่อยๆทรุดลงทรุดลงถอยรถกลับกันแบบเหมือนในหนังเลย
ค่ะ
ถอยกัน จนกระทั่งพอไปถึงปากทางใหญ่ถนนขาดต่อหน้า
อืม ค่ะ
ก็โชคดีเราเอาเจ็ตสกีไปก็เลยมีทางเดียวก็คือทางเจ็ตสกีเราจะพุ่งจากเจ็ตสกีเนี่ยจะข้ามไปที่
ค่ะ
กลางทุ่งนา
ค่ะ
เพราะน้ำนาเนี่ยน่าจะท่วมมิดหัวนะฮะ
อืม
ก็ เราขับไปพอไปถึงปุ๊บคนที่นั่นเนี่ยมีทั้งคนแก่เด็กเต็มไปหมดและที่สำคัญก็คือมีคนที่ท้องแก่
ค่ะ
นะฮะแล้วกำลังจะใกล้คลอดอยู่ในวันสองวันนะแต่
ค่ะ
อยู่พอดีเลย
ค่ะ
โชคดีมากเพราะว่า เรือท้องแบนเองก็ลำบากเพราะว่าน้ำเชี่ยวมาก
อืม ค่ะ
ถ้าไปเรือท้องแบนเนี่ยเรากลัวว่า ถ้าน้ำมันพัดแรงเนี่ยคนท้องแก่ก็เรือท้องแบนจะเอาไม่อยู่เราก็เลยจำเป็นต้องเอาคนท้องแก่เนี่ยนะฮะ
ออกมาก่อนอืม
ขึ้นเจ็ตสกีมา
ค่ะ
แล้วก็ฝ่าเที่ยวซึ่ง
จะคลอดวันที่1 นี้แล้วจ้ะ
อืม
ใจก็แบบโอ้โหขับเจ็ตสกีมานี่เจอคลื่นใหญ่ไม่เท่ากับ
ค่ะ อืม
ท้องนั่งข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะคลอดไปนะฮะ
ค่ะ
ต้องมีจูนประกบหลังด้วยเพราะว่าไม่รู้ไงถ้าไม่มีใครประกบหลังเนี่ยแล้วยิ่งเอาคนทั่วไปมาประกบหลังเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คนในท้องอ่ะจะไม่รู้หรอกว่าเกิดเขาร้องโอยโอยโอยมา
ค่ะ อืม
หมายถึงท้องหรือหมายถึงจะคลอดหรือหมายถึงจะอะไรเพราะแม่จูนเนี่ยแหละเหมาะที่สุดเพราะ
ค่ะ อืม
ท้องมา4 คนแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะรู้
ค่ะ เออ
ก็ประคองฝ่าน้ำเชี่ยวไป
อืม
เสียวมาก
ค่ะ
แต่เราก็ยังมีทีม Security ประกบซ้ายขวา
ค่ะ
ชูชีพไม่ได้ใส่เพราะใส่ไปมันก็รัดไม่ได้ท้องใหญ่มาก
อืม ค่ะ
นะฮะ แต่เรามีทีมประกบนะฮะ
ค่ะ
จน ฝ่าน้ำเชี่ยวไปจนถึงฝั่งได้
อืม ค่ะ
เกือบครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่ามันต้องไปช้าไปช้าเลยต้องขับสวนอย่างเดียวขับขวางก็ไม่ได้เพราะมันหลายๆอย่างอะ
อืม อา ค่ะ อืม
ถ้าคนทั่วไปรักษานี่ก็ลำบากนะฮะจนกระทั่งไปถึงฝั่งได้เขากำหนด
ค่ะอืม
โอ้อันนี้ต้องดีๆนะ
หนึ่ง แต่อย่างที่บอกอะคนท้องเนี่ย
ปลาลงก่อน
ไม่มีใครรู้หรอกว่าจะคลอดก่อนกำหนด
อืม ค่ะ
วันสองวันหรือว่ากลางเจ็ตสกีก็ไม่มีใครรู้
อืม ค่ะ
นะฮะคุณแม่เขาแก้มือใหม่ด้วยอะเนาะเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม
รอดมาได้ถามเขาเล่นๆว่าจะตั้งชื่ออะไรเขาบอก
ค่ะ
ตั้งชื่อว่าน้องเจ็ตสกี
อ๋อ <chuckles> อ๋อชื่อน้อง
ว่าถ้าคลอดแล้วเดี๋ยวมันจะไปเยี่ยมเขาซะหน่อยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะหลังจากที่เราออกเห็นบอกว่า
ค่ะ อืม
ท่านผู้ว่าจังหวัดมาถึงตรงมาจุดนั้นเลย
ค่ะ
นะฮะ ข่าวว่าน้ำมันบ่าแรงมาก
อืม
แล้วพอเรากลับเนี่ยฝนตกหนักมากเชื่อว่าวันนี้เนี่ย น้องที่ท้องยังบอกเลยนะว่า ตอนที่ปี54ที่ท่วมหนักๆนะประเทศไทยท่วมหนักน้ำยังแค่เข่าเองที่บ้านเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
แสดงว่าบ้านเขาอยู่ที่สูงแต่วันนี้เมื่อวานนี้น้ำถึงหน้าอกวันนี้น่าจะมิดแล้วโชคดีที่น้องที่ท้องเนี่ยออกมาได้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ทีมเราก็
อือฮึ ค่ะ
standby นะฮะเรา stand เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายจังหวัดมีอีกหลายท้องที่พื้นที่นะฮะที่เจอสภาพแบบนี้แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องการเรือที่มันมี
อืม
ความสามารถ ที่จะช่วยได้ใน
ค่ะ
สถานการณ์แบบนี้แล้วแต่ที่สำคัญคนที่ขับเจ็ตสกีนะต้องบอกก่อนนะถ้าไม่มีประสบการณ์
อืม
อย่าทำนะฮะซื้อมาขี่เล่นแล้วก็คิดจะไปช่วยเนี่ยอย่าทำมันเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
คนอื่นด้วยแล้วก็บ้านเรือน ที่ถูกน้ำท่วมหนักๆอยู่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็ถุงยังชีพเนี่ยก็จำเป็นมากนะฮะจำเป็นมากๆก็ต้องขอขอบคุณบริษัท
อืม
TQM นะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายบริษัทที่มาร่วมกันเอาถุงยังชีพมาให้ส่วนใครที่อยากจะมาช่วยจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
อยากไม่ต้องบริจาคเป็นเงินนะฮะเราไม่เปิดรับบริจาคนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เอาสิ่งของเนี่ยไปไว้ที่ร้านคุณทองบายนาครรัชดาซอย 4ได้
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ย หนักแน่
ค่ะ
เราต้องลงไปช่วยอีกแน่ครับ